สวัสดีครับ คุณกำลังคิดจะขายรถอยู่หรือเปล่า วันนี้เรามีทางเลือกดีๆ มาฝากกันครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการขายรถผ่านลานประมูลกันนะครับ จริงๆ แล้วก็เหมือนกับการประมูลสินค้าทั่วไปเลยครับ คุณสามารถตั้งราคาเริ่มต้นได้ด้วยตัวเอง จากนั้นนำรถขึ้นประมูล เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อจำนวนมาก เข้ามาเสนอราคาแข่งกัน และรถของคุณจะขายได้ราคาสูงที่สุดจากที่มีผู้เสนอ โดยขั้นตอนก็ง่ายนิดเดียวครับ เริ่มต้นจากเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ttb touch ไปที่ mycar เลือกเมนูขายรถ และยืนยันข้อมูลเบื้องต้น จากนั้นเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับคุณภายใน หนึ่ง วันทำการ เพื่ออธิบายขั้นตอนและนัดวันตรวจสภาพรถ เมื่อถึงวันนัดหมาย เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสภาพรถ เพื่อแนะนำราคาขายขั้นต่ำ เพียงเท่านี้รถของคุณก็พร้อมขึ้นประมูลแล้วครับ คุณสามารถติดตามสถานะได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน ttb touch เมื่อประมูลสำเร็จจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อคุณ เพื่อขอรับเอกสารโอนกรรมสิทธิ์ โดยเงินจากการขายรถหลังหักค่าธรรมเนียมจะโอนเข้าบัญชีของคุณครับ ในกรณีที่ไม่มีผู้ประมูลรถของคุณ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะส่งรถขึ้นประมูลใหม่ หรือยกเลิกก็ได้ โดยหากต้องการยกเลิก สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ ถ้ารถอยู่ที่ลานประมูล ก็สามารถรับรถกลับได้ทันที ขั้นตอนทั้งหมดนี้ทำได้ง่าย ๆ มือใหม่ก็ทำได้ แถมยังอุ่นใจ เพราะเงินจะเข้าบัญชีภายใน ห้า วันทำการ และที่สำคัญ ราคาดี เพราะมีผู้ซื้อจำนวนมากเข้ามาเสนอราคาแข่งกัน ทำได้ง่ายขนาดนี้ ลองไปขายรถกันได้เลย ที่ mycar ในแอปพลิเคชัน ttb touch
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ทีทีบีเปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น